สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่ฉันกลับมาจากที่ทำงาน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เอ้ยยะ ฉันอยากเป็นเด็กดีหนึ่งวันจังเลยอะ อยากเป็นเด็กที่ดีของแม่หนึ่งวันจังเลย ควรจะทำยังไงดีนะ อ๋อ แม่ไปทำงานมานี่นา กลับมาบ้านคงจะเหนื่อยน่าดูเลย แล้วก็คงต้องเตรียมกับข้าวเตรียมน้ำให้แม่กิน นี่ไง เหมือนที่แม่เตรียมกับข้าวให้เรากิน ขอรับประทานอาหารก่อนแล้วกัน กลับมาแม่อาจจะมีแบบ ตื้นตันใจก็ได้นะว่าเออเออลูกคนนี้น่ะ ขยัน แบ่งเบาภาระแม่ได้อะไรประมาณนี้ อยากเป็นลูกที่ดีบ้างอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ บ้านก็รกอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำความสะอาดดีกว่า แม่กลับมาแม่จะได้ภูมิใจในตัวเรา อยากเป็นลูกที่ดีหนึ่งวัน อ้าวกวด กวด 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 โหย ไม่คิดว่าฝุ่นที่บ้านจะเยอะขนาดนี้นั่นเนี่ย เยอะจริง เยอะจัง เยอะเยอะจะเยอะอะไรนักหนา เฮ้ยแม่กวดคนเดียวก็คงกวดไม่ไหวอ่ะ ก็เลยต้องมีตัวช่วยเราไง ใจ อึบกวดกวดห้องน้ำกวดไหมห้องน้ำก็กวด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 อึบขึ้นไปกวดตรงนี้ด้วยกวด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  ลาลาลา ทำกับข้าวอะไรให้แม่กินดีนะ ถ้างั้นก็เป็นไข่เจียวก็แล้วกันทำง่ายดี กวดข้างบนด้วยกวดข้างบนด้วยอึบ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  กวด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 ห้องนอนแม่ก็กวดไปด้วยกวดไปด้วย เอากวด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  ให้นั่นบ้านไรอะฉันอยากขึ้นไปดูจังเลยขึ้นไปกวดหน่อยดีกว่า กวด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 เอ้าบ้านนี้ก็ไม่มีอะไรนี่นา ขึ้นมาก็ว่างเปล่ากวดเสร็จแล้วสะอาดแล้วเรียบร้อยทำกับข้าวให้แม่กินกัน เฮ้ยอีก อีกยี่สิบนาทีแม่เลิกงานตายเลยต้องรีบทำรีบทำโอ้ยวันนี้เลิกงานก่อนกำหนดกลับบ้านดีกว่า วันนี้เลิกงานก่อนเวลาสวัสดีค่ะ ครับผมเลิกงานก่อนเวลารีบกลับบ้านไปทำกับข้าวให้ลูกดีกว่าไม่รู้ว่าตื่นหรือยังนั่นน่ะ จ้าก็ตื่นหรือยังดู กลัวอย่างเดียวนี่กลัวไม่ตื่นนี่แหละ เฮ้ย เฮ้ยแม่กลับมาแล้วทำไงดีเนี่ย ไม่ทันแล้วเรียบร้อยกินได้กินได้รอแม่กลับมา เฮ้ยตื่นหรือยังนั่นน่ะ ตื่นหรือยังลูกตื่นแล้วค่ะแม่ อุ๊ บ้านสะอาดเป็นพิเศษอะเนี่ย หนูกวาดบ้านไงคะ หนูเห็นแม่เหนื่อยมาทุกวันแล้วหนูอยากลองเป็นเด็กดีบ้าง ก็เลยอยากช่วยแบ่งเบาภาระแม่ค่ะ ก็เลยกวาดบ้านแล้วก็ถูบ้านให้ ทั้งห้องแล้วก็ทั้งชั้นสองชั้นหนึ่งด้วยนะคะ กวาดหมดเลยค่ะ ทำไมลูก เพิ่งคิดได้หรอ นี่หนูทำอาหารให้แม่ด้วยนะคะโหยอาหารเป็นตาแซ่บแท้ อันนี้อะไรเนี่ย ไข่ค่ะแม่ ไข่ทอดกับ ขนมปังกินแล้วนะ ไหนลองชิมดิ